こんなこといいな、できたらいいな、あんな夢こんな夢いっぱいあるけど、みんなみんなみんな叶えてくれる不思議。
ไม่รู้ว่าเธอเป็นใคร ไม่รู้ว่าฉันเป็นใคร ไม่รู้ว่าโลกความจริงของเรานั้นเป็นอย่างไร สิ่งที่สำคัญที่สุด อาจไม่สำคัญ
เรามาพบกับการเรียนภาษาอังกฤษนะครับจากกับสมโพธิโคตรหล่อนะครับในภาคที่2นะครับหลังจากที่ภาคที่แล้วนะครับเราได้ ประสบความสำเร็จอย่างล้นหลามเลยนะครับวันนี้ก็มาตามความเรียกร้องนะครับหลายคนก็อยากจะเรียนภาษาอังกฤษครับวันนี้เราพบกับคุณดอมึงโตครับคุณดอมึงโตจะยิ้มหวานให้เราครับยิ้มหวานหน่อยครับ โอเควันนี้คุณดอมึงโตมานะครับก็ต้องมันสอนคนไทยก็ต้องสวัสดีแบบคนไทยหน่อยเอาว่าไงฮะโอ้โห สวัสดีนะครับ คุณดอมึงโตนะฮะไม่ทราบว่าคุณดอมึงโตนี่เป็นพี่น้องของตระกูลซ่งนะฮะ คุณดอมึงโตนี่เป็นพี่มี you have brother and sister yes or no ใช่ไหมครับ
Yes.
อ๋อคุณเป็นพี่น้องด้วยนะฮะพี่สาวของคุณนี่ชื่อซ่งอะไรนะครับชื่อซ่งอะไรนะฮะ
Song or.
ซ่งโอน้องสาวชื่ออะไรครับผม
Song Ching.
ซ่งเช้งนะฮะแล้วตัวคุณชื่อซ่งอะไรครับ
Song Thing.
ซ่งติงนะฮะอ๋อคุณชื่อซ่งติงเหรอครับ
Majai Mungai Song Thing.
อ๋อไม่ใช่มึงอะซ่งติงโอ้ โอเคครับผม โอเคมิสเตอร์ดอมโตครับแม่ได้คนดูเนี่ยนะครับก็อยากรู้มากเลยนะครับว่าคุณดอมโตเนี่ยนะครับอยู่ที่อเมริกานะครับคุณอยู่รัฐอะไรนะครับ
Lachata.
อ๋อคุณอยู่รัชดาเหรอครับอยู่ซอยไหนนะครับ
Soy Titi.
อ๋อซอยทีทีเหรอครับอ๋อไม่ใช่บ้าคุณอยู่ที่อเมริกาจริงๆแล้วนี่คุณอยู่รัฐอะไรครับผม
I'm from California. Wow.
แคลิฟอร์เนียว้าว oh my god โอเคฮะจริงๆแล้วเนี่ย คุณดอมมึงโตเนี่ยเป็นลูกครึ่งที่ไหนนะครับ
Taiwan.
อ๋อเป็นลูกครึ่งไต้หวันเหรอครับบ้านอยู่ที่ไหนนะฮะ อ๋อบ้านอยู่ใต้ถุนนะฮะพ่อคุณนี่เป็นได้ข่าวว่าเป็นลูกครึ่งที่ไหนนะพ่อคุณเป็นลูกครึ่งไหนนะฮะ
Taitung. Portuguese.
โปรตุเกสแม่อยู่ที่
Sisige.
อ๋อปัจจุบันติด
8.
โอ้ อนาคตนะครับได้ข่าวมาว่า Mr. ดอ มึงโตนี่อนาคตอยากเป็นหมอนะครับไม่ทราบว่าคุณอยากจะเป็นหมออะไรนะครับ
Moikaden.
หมอกระเด็นนะฮะหมอกระเด็นก็เหม็นกะจุดๆนะฮะไปคิดเอาเอง โอเคเห็นได้ข่าวมาว่าคุณเล่นหนังที่เกาหลี
Gaoli.
อ๋อไปเล่นหนังที่เกาหลีนะฮะไม่ทราบว่า คุณเล่นหนังเนี่ยเห็นบอกเล่นหนังซีรีส์เกาหลีด้วยนะครับคู่แข่งกับเต้าหมิงซื่อตอนนั้นเต้าหมิงซื่อกำลังดังมากเมื่อประมาณ5 ปีแล้วเล่นหนังเรื่องรักใสๆหัวใจสี่ดวงแต่ของคุณนี่เล่นเรื่องรักใสๆหัวอะไรนะครับ
Hue fa si dem.
อ๋อรักใสๆหัวฝ่ายสีดำนะฮะโอเคและฉายาไอดอมึงโตนี่ไม่แน่ใจว่ามันโตจริงไหมฮะมันจะโตต่อเมื่ออะไรฮะจริงไหมฮะมันดอมันโตจริงไหมฮะ
Jing.
โตจริงเหรอฮะโอ้โหแล้วมันจะโตเมื่อไหร่ครับเมื่อ
Mong Kang.
อ๋อดอมันจะโตเมื่อมันแข็งแล้วถ้ามันไม่แข็งมันก็
Mai Tong.
ไม่โตนะฮะโอเค โอเคขอบคุณครับผมเดี๋ยวดูไปคำถามต่อไป โอเคครับคุณ Mr. ดอมึงโตเห็นว่า คุณนี่แอบชื่นชอบนางเอกไทยคนหนึ่งนะฮะ ไม่ทราบว่านางเอกไทยคนนั้นชื่ออะไรนะครับ
Pancha Moy.
พันเชอร์มอยอ๋อใครครับพันเชอร์มอยไม่มีนะฮะ
Poichaman.
อ๋อพลอยเชอร์มานปะโถคุณชอบพลอยเชอร์มานก็ไม่บอกนะฮะ ได้เห็นว่าคุณชอบกินอาหารไทยนี่จริงไหมครับ
Jinkap.
โอ้ชอบกินนะฮะอาหารไทยชอบกินอะไรมากที่สุดครับ
Jinki.
กินขี้นะฮะโอ้มันกินขี้นะฮะถ้าส้วมใครเต็มก็บอกมันได้นะฮะมันจะไปกินถึงบ้านเลย ครับคุณเมื่อ 2-3 ปีที่ผ่านมาประเทศไทยเขาเล่นกีฬาสีระดับชาติกันเลยนะฮะแม่เล่นสีเหลืองกับสีแดงนะฮะแหมไม่ทราบว่าคุณชอบสีอะไรครับ What color you like ครับ
Red.
อ๋อคุณชอบ red นะฮะโอ้ชอบสีแดงนะฮะ อันนี้ไม่ได้เตรียมนะฮะมันชอบสีแดงเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็ต้องรู้เบาะแสนะครับว่าเดือนพฤษภาที่ผ่านมาเนี่ยนะครับมีการเผานะครับสยามก็ดีนะฮะเซ็นทรัลเวิลด์คุณรู้ใช่ไหมครับว่าใครเป็นคนเผาใครเป็นคนเผาครับ
Nampik.
น้ำพริกทำไมน้ำพริกเป็นคนทำไมน้ำพริกอะครับผม
Nampik Pao.
อ๋อน้ำพริกเผานี่เองวะโธตำรวจยังจับคนร้ายไม่ได้จริงๆก็น้ำพริกเป็นคนเผานะฮะ ครับวันนี้ Mr. ดอมึงโตมี special นะฮะจะมาสอนสุภาษิตไทยด้วยนะฮะเรามาเริ่มจากสุภาษิตไทยนี้ฮะทุกคนคงเคยได้ยินคำว่า เห็นช้างขี้
Menjang.
เหม็นจังนะฮะโอ้ดีชั่วอยู่ที่ตัวทำสูงต่ำอยู่ที่
Jiao Meng.
สูงต่ำอยู่ที่เจ้ามือนะฮะน้ำร้อนปลาเป็นน้ำเย็น
Soy Nam King.
น้ำเย็นใส่น้ำแข็งนะฮะโอ้โห โอเค มิสเตอร์ดอมึงโตครับอยากจะทราบว่าคุณดอมึงโตเนี่ย do you know the kite?
Yes.
Okay, do you know how to play?
I do indeed.
Yeah, you know Thailand called kite is ชักว่าว
You don't say.
You say it ชักว่าว
Jugwell.
คุณเคยชักว่าวไหมครับ
7 or 8 times.
โอ้ how long do you ชักว่าวครับ ใช้เวลานานเท่าไหร่ฮะโอ้
An hour or two.
one more time
An hour or two.
โอ้โหใช้เวลา 1-2 ชั่วโมงเลยนะฮะ Where you ชักว่าวฮะคุณชักว่าวที่ไหนครับผม
Saloon.
สวนลุมนะฮะโอ้ผมว่าคุณไปสวนลุมนี่คุณไม่ต้องชักแล้วนะฮะมีคนชักให้คุณแน่นอน โอเคครับ Mr. ดอ มึงโตนะครับ วันนี้เขาก็จะมาสอนเรื่องอวัยวะในร่างกายของคนเรานะครับ เรามาจะเริ่มจากอะไรดีเอ่ยเราเริ่มจากตาก่อนแล้วกันนะครับ ตาไว้ทำไมครับผม
Do.
ตาไว้ดูนะครับ หูเอาไว้ทำไมครับ
Bang.
หูเอาไว้ฟัง ตูดเอาไว้
Dom.
ตูดเอาไว้ดมนะฮะนมเอาไว้ทำไมฮะ
Dude.
อ๋อลิ้นเอาไว้ทำไมฮะ
Yeah.
เมียเอาไว้ทำไมครับเมีย
B.
อ๋อเมียไว้ปี้นะฮะดอไว้ทำไมฮะ
Do.
ดาวนะฮะโอเค Mr. ดอ มึงโตครับ ถ้าไปในประเทศอเมริกาเนี่ยนะครับ ถ้าเราสองคนไม่รู้จักกัน ก็ได้ใช่ไหมครับ ถ้าเราไม่รู้จักกัน ผมพูดอะไรคุณ คุณก็ไม่โกรธ yes or no?
Yes.
โอเค ไอ้ฝรั่งเน่า จมูกบาน ไอ้ชักโครกไอ้ส้นตีน ไอ้ตูดดำ ไอ้หำเล็ก ไอ้แผลตกสะเก็ด ไอ้ขยะเปียก ไอ้ขี้เปียก ไอ้ควายยิ้ม ไอ้สัตว์ กูด่ามึงเยอะสักขนาดเนี้ย มึงจะไม่ขอบใจกูสักคำเหรอ
ไม่รู้ว่าเธอเป็นใคร ไม่รู้ว่าฉันเป็นใคร